มีอีกหนึ่งข่าวที่สำคัญนะครับที่ประชุมวิป3ฝ่ายมีความเห็นว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะถูกเสนอชื่อในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ไม่จำเป็นจะต้องแสดงวิสัยทัศน์ครับ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาประธานรัฐสภาเปิดเผยหลังการประชุมร่วมกัน 3 ฝ่ายว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 สิงหาคมนี้จะใช้เวลาไม่เกิน 5 ชั่วโมงโดยแบ่งเป็นสว 2 ชั่วโมงสส 3 ชั่วโมงและจะลงมติไม่เกินตอนบ่าย 3 โมงคาดว่าจะลงมติเสร็จสิ้นตอน 5 โมงครึ่ง โดยผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์เนื่องจากตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภาไม่ได้กำหนดเอาไว้ ส่วนญัตติที่ค้างการพิจารณาจากการประชุมครั้งก่อนของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ขอให้ทบทวนมติเกี่ยวกับการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกซ้ำไม่ได้นั้นทางวิป3ฝ่ายเห็นว่าตามข้อบังคับการประชุมที่ 151 ไม่สามารถนำมาทบทวนได้ด้วยเกรงว่าจะเกิดปัญหาว่ามติรัฐสภาสามารถทบทวนได้เรื่อยๆ ดังนั้นนายวันนอร์จึงจะใช้อำนาจของประธานรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 80 และข้อบังคับการประชุมที่ 5 และ 151 ไม่รับเป็นญัตติด่วน ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์แสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าจะมีสสสวมีพรรคการเมืองให้การสนับสนุนตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 และรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะนำพาประเทศไทยฝ่าวิกฤตนำความกินดีอยู่ดีกลับมาสู่พี่น้องให้ได้ครับ